สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด Club Selection ของ ARSENAL นะครับผม ตัวนี้ต้องมาแล้ว เปเป้ครับผม <laughs> เปเป้ต้องมาว่ะ คนไหนวะ คนนี้ไง เปเป้ต้องมาครับผม จี๊ดจ๊าดแน่นอนตัวนี้ จี๊ดจี๊ด speed นะครับผม จี๊ดจี๊ด speed นะฮะ โอเค เปเป้ต้องมา ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวโอบามิยังเหรอ ก็ได้นะ ถ้าได้ก็ได้นะโอบามิยัง นะฮะ speed ก็โหดไอคนเนี้ยไม่งเก่าๆนะครับผม แต่ที่อยากได้สุดก็คือ เปเป้นะครับผม โอเค จะได้ไหม คิดว่าจะได้ไหม นะ <sighs> เปิดของสเปอร์ก็ไม่ค่อยได้ตัวดีเท่าไหร่นะฮะ มาเปิดของ ARSENAL เนี่ยต้องได้เปเป้ละ เปเป้ เปเป้ มา เปเป้ เปเป้ นะฮะ ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้โห เลโน่อะ ได้แต่กูอะ สเปอร์ก็ได้กู ARSENAL ก็คือเปิดแพ็คไหนได้กูทุกรอบอะผมอะ ทุกรอบเลย มีทุกตัวกูอะ feature อะ โอ้โห เลโน่อะ เจ็บ เจ็บว่ะ นะ เจ็บว่ะ เจ็บจี๊ดว่ะ เชี่ยเอ๋ย นะ ครั้งแรกก็ได้โกเลยว่ะ เฮ้ย โอซิลปะเนี่ย โอ้โห เจ็บอีกแล้วว่ะ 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 โอ้โห โอซิลว่ะ เปเป้ ต้องการเปเป้ เชี่ยเอ๋ย เจ็บว่ะ เจ็บครั้งที่สอง จะเจ็บ3ครั้งเลยหรือเปล่าฮะ คือผมไม่เคยเปิดได้ตัวดีกับเขาอะเอาไงน่าน้อยใจใช่ไหมเลย โอ้โห ก็เชี่ยแหละ ก็เชี่ยแหละ บอกเลยก็เชี่ยแหละ โอ้โห มาทำอะไรนักหนาเนี่ย สองตัวเนี่ยมาเพื่อ โอ้โห ลบโชว์เลยอะ ลบโชว์เลยก็ได้ไม่เสียดายอะ มาทำไมวะ แล้วก็หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีให้แก้ตัวแล้ว โคตรเซ็ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Silver Ball เลยอีก103วัน ประมาณ3เดือนกว่าๆ ก็คือ อีกประมาณ3เดือนกว่าๆ PES 20อาจจะถูกปิดแล้วก็มา PES 21นะครับผม อาจจะถูกเปลี่ยนเป็น PES 21นะ ในอีก3เดือน อันนี้เดานะ เดาล้วนๆ แต่ก็เดาแบบมีหลักการนะ โอเค เราไปดู โอ้โห จะอัพใครดีล่ะฮะ คิดหนักเลยฮะ อัพใครดี มันมีตัวให้น่าอัพไหม เลโน่เหรอ โอซิล โอ้โห อัพโอซิลดีกว่ามั้ง หรือเลโน่ดีวะ โอซิลไป โห เจ็บจี๊ดว่ะ โอซิลผมมีหรือยังวะ feature วะ ต้องเช็ค ต้องเช็ค ต้องเช็คไม่ได้นี้ดิ โอซิล feature นะครับผม AMF ตำแหน่ง AMF ต้องหา AMF นะฮะ โอซิล feature เจ็บจี๊ด เจ็บ จุก <laughs> ทั้งเจ็บทั้งจุก นี่ไงโอซิล อันนี้ก็โอซิล มีแล้วอะดิ มีแล้วอะดิ ทุกคน โอซิลตัวซ้ำอ่ะ น่าจะได้ลบมั้งเนี่ย คงต้องได้ลบมั้งเนี่ย โอ้โห ไม่อัพ ไม่อัพนะผม โอเค วันนี้ ARSENAL เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ARSENAL นะผม เปเป้เป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่ได้ดิครับ <laughs> ไม่ได้นะฮะ โอเค นะผม วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผม ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.